สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง สามารถชี้ต้องรู้ให้ทัน ยกเลิกชุดลูกเสือเกณฑ์ทหารแผนล้มสถาบันทั้งสิ้น นายสามารถเจนชัยจิตวณิชอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกล่าวถึงการเคลื่อนไหวของว่าที่สสไอรัชนกศรีนอกจากพรรคก้าวไกล ที่ได้ออกหนังสือส่งไปตามโรงเรียนในพื้นที่เรื่องการยกเลิกชุดลูกเสือว่า ประชาชนต้องรู้ให้ทันก่อนว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 พระราชทานให้เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2554 ปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 และสมเด็จพระราชินีก็เป็นประธานลูกเสือ ซึ่งการมีลูกเสือไม่ได้มีเฉพาะในประเทศไทยแต่ทุกประเทศทั่วโลกมีด้วยกันทั้งสิ้น ดังนั้นการล้มสถาบันก็คือการยกเลิกอะไรก็ตามที่สถาบันได้ทำไว้ ส่วนตัวจึงเห็นว่าการออกหนังสือส่งถึงโรงเรียนในพื้นที่เพื่อยกเลิกชุดลูกเสือนั้นไม่สามารถทำได้เพราะไม่มีอำนาจใดๆทั้งสิ้น คุณไอรัชนกไม่มีอำนาจเพราะแม้แต่สสก็ทำไม่ได้แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เป็นด้วยซ้ำออกจดหมายจึงไม่ควรพรรคก้าวไกลคิดอะไรพ่อแม่พี่น้องต้องรู้ให้ทันครับสิ่งที่เขาต้องการคือดึงประชาชนทะเลาะกับสถาบันดึงสถาบันทะเลาะกับประชาชนซึ่งเป็นแนวทางที่ไม่ถูกต้องประชาธิปไตยไม่มีใครล้มสถาบันกษัตริย์หรอกครับมีแต่เผด็จการที่จ้องล้มสถาบันกษัตริย์นายสามารถกล่าวต่อว่า สมัยจอมพลป.พิบูลสงครามหากประชาชนคนใดไม่ยืนเคารพเพลงสรรเสริญพระบารมีจะถูกปรับ100 บาทหรืออาจจะสูงถึง 10,000 บาทหากเทียบกับปัจจุบันแต่เมื่อกฎหมายนี้ถูกยกเลิกไปเมื่อพ.ศ. 2553 บางคนก็ไม่ยืนต่อให้เคารพรักสถาบันก็ไม่จำเป็นต้องยืนเช่นเดียวกับทรงผมนักเรียนที่ถูกพระราชทานก็ยังถูกยกเลิกไปโดยกระทรวงศึกษาธิการไม่ต่างกับปัจจุบันที่มีความพยายามที่จะยกเลิกการเกณฑ์ทหารซึ่งถูกคิดขึ้นสมัยพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ที่เปลี่ยนจากไพร่มาใช้ระบบการเกณฑ์ทหารแทนทั้งหมดจึงเป็นแผนในการล้มสถาบันทั้งสิ้น จึงถึงเวลาแล้วที่ประชาชนต้องรู้ทันและออกมาปกป้องสถาบันได้แล้ว นี่คือสิ่งที่ผมบอกจะยกเลิกการเกณฑ์ทหารคือการยกเลิกสิ่งที่เจ้าทำไว้อีกเขาเป็นแค่นักเลือกตั้งที่ทำงานที่ได้เสียงไม่ได้คำนึงถึงลูกหลานเราไม่ได้เอานักเลือกตั้งมาเป็นผู้บริหารแต่เราต้องเอารัฐบุรุษที่จะคิดถึงคนรุ่นหลังรุ่นหน้าเราต้องรู้ทันให้ดูให้ถึงแก่นอย่าดูแค่เปลือกดังนั้นพ่อแม่พี่น้องต้องกล้าที่จะออกมาปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์กล้าพูดกล้าต่อต้านกับเรื่องเหล่านี้ด้วยนายสามารถกล่าวในที่สุด Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวันสวัสดีครับ